การเป็นที่สุดตลอดกาลไม่ใช่แค่ความฝันสำหรับลิซ่า Blackpink เพราะดาวเด่นของเรายังคงครองตำแหน่งนี้อยู่ในปัจจุบัน แต่เดี๋ยวก่อน เส้นทางสู่จุดสูงสุดนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ลิซ่าต้องเผชิญกับกระแสวิจารณ์จากทุกทิศทางมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่วันแรกที่เดบิวต์ในวัยเพียง สิบเก้า ปี ลิซ่าตกเป็นเป้าหมายของแอนตี้ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมว่าในปี สองพันสิบเจ็ด เน็ตไอดอลชาวเกาหลีถึงกับลงชื่อถอดลิซ่าออกจากวง Blackpink เพียงเพราะเธอไม่ใช่คนเกาหลี แต่ลิซ่าของเราก็ไม่เคยยอมแพ้ ด้วยทักษะและความสามารถอันเหลือล้น ทำให้เธอมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะโด่งดังขึ้นแค่ไหน ลิซ่าก็ยังต้องเจอกับการโจมตีอย่างไร้ความปราณีในโซเชียลมีเดีย ถูกวิจารณ์เพราะความโด่งดัง ถูกเกลียดชังเพราะเป็นคนไทย แต่ลิซ่าก็ยังคงยืนหยัดในเส้นทางของเธอ ในขณะที่ไอดอลส่วนใหญ่อาจถอยเพราะทนความกดดันไม่ไหว แต่ลิซ่ากลับไม่ยอมแพ้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอกลายเป็นไอคอนระดับโลกจากเด็กฝึกหัดธรรมดา ลิซ่าได้ทำลายสถิติโลกกินเนสหลายรายการ หนึ่งในนั้นคือการเป็นศิลปินเดี่ยว เคป๊อป คนแรกที่ได้รับรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award และ เอ็ม ที วี Europe Music Award นอกจากนี้เพลง Money ของลิซ่ายังเป็นเพลง เคป๊อป แรก โดยศิลปินเดี่ยวที่มียอดสตรีมถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify และเพลงใหม่ล่าสุด Rockstar ของลิซ่ามียอดเข้าชมใน YouTube ณ ตอนนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ แปดสิบหก ล้านครั้ง ถึงแม้ว่ายอดวิวจะยังตามอัลบั้มเดี่ยวแรกของตัวเธอเองไม่ทัน อย่างเพลงลลิสาที่มียอดวิว แปดร้อยเจ็ด ล้านครั้ง และเพลง Money มียอดวิว หนึ่งพัน ล้านครั้ง แต่ด้วยสถิติของเพลง Rockstar ณ ตอนนี้ที่เป็นศิลปินเดี่ยว เคป๊อป บน YouTube ยังคงแซงหน้าทุกศิลปินเดี่ยวใน เคป๊อป อิทธิพลของเธอยังแผ่ขยายไปนอกเหนือจากวงการเพลงจนถึงวงการแฟชั่น ลิซ่าได้รับการแต่งตั้งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกคนแรกของเซลีน และทำยอด อี เอ็ม วี สูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์ อี เอ็ม วี หมายความว่า มูลค่าการตลาดโดยประมาณ ลิซ่ายังเป็นจุดดึงดูดหลักของงานปารีสแฟชั่นวีคของหลุยส์วิตตองอีกด้วย ถึงแม้เธอจะเป็นผู้เข้าร่วมที่ทุกคนไม่คาดคิดก็ตาม และในไม่ช้า ลิซ่าก็จะครองโลกการแสดงเช่นกัน เธอได้ร่วมแสดงในซีรีส์โทรทัศน์ของช่อง เอช บี โอ เรื่อง The White Lotus ซีซั่นสาม ที่กำลังจะมาถึง ความสามารถและความมุ่งมั่นของลิซ่าทำให้เธอกลายเป็นไอคอนระดับโลกที่ใครๆต่างก็ต้องชื่นชมและยกย่อง ลิซ่าเธอเป็นคนไทยที่ทำให้ทั้งโลกต้องตะลึงในความสามารถและเสน่ห์อันเหลือล้นของเธอ แต่ไม่ใช่แค่แฟนๆทั่วไปที่รู้สึกประทับใจในตัวเธอ เพราะเธอยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญสำหรับไอดอลรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะผู้ที่มาจากประเทศไทย หนึ่งในนั้นคือภริตาเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จาก วาย จี อย่าง BABYMONSTER ที่แสดงความขอบคุณต่อลิซ่า Blackpink ในระหว่างการสัมภาษณ์ล่าสุด ภริตากล่าวว่า ลิซ่าเปิดทางให้กับเธอและดาวรุ่งอีกหลายคน นี่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการยอมรับถึงผลกระทบเชิงบวกที่ลิซ่ามีต่ออุตสาหกรรมเคป๊อปและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมาก แม้แต่ชิกิต้า เพื่อนร่วมวง BABYMONSTER ก็ไม่พลาดที่จะแสดงความรักต่อลิซ่า โดยกล่าวว่า ฉันภูมิใจที่ได้เดบิวต์หลังจากฝึกซ้อมมานาน ก่อนจะมาที่เกาหลีใต้ ฉันเป็นแฟนของ Blackpink และฉันมีความต้องการเสมอที่จะทำได้ดีเหมือนพวกเขา เธอกล่าวก่อนจะเพิ่มเติมว่า ลิซ่าเป็นแบบอย่างของฉัน นี่คือความยิ่งใหญ่ของลิซ่า ที่ไม่เพียงแค่เป็นนักร้องและนักเต้นที่เก่ง แต่ยังเป็นคนที่เปิดทางให้กับผู้ที่มาภายหลัง การที่เธอเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับไอดอลรุ่นใหม่ เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวลิซ่ามากยิ่งขึ้น ลิซ่าไม่เพียงแค่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นกับการแสดงของเธอ แต่เธอยังเป็นแรงผลักดันที่สำคัญให้กับผู้ที่ฝันจะเป็นไอดอลเคป๊อปเช่นกัน ทุกความสำเร็จของลิซ่าคือการยืนยันว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ถ้าใครยังสงสัยว่าลิซ่าคือใคร และทำไมถึงเป็นที่รักของคนทั่วโลก นี่แหละคือคำตอบ ลิซ่า Blackpink ไม่เพียงแค่เป็นนักร้องเก่งๆคนหนึ่ง แต่เธอยังเป็นตัวอย่างของการไม่ยอมแพ้ และการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ เพื่อทำความฝันของเธอให้เป็นจริง ลิซ่าคือที่สุดตลอดกาล